โควิดตอนนี้ระบาดหนักมากเลยโรงเรียนก็เปิดไม่ได้ จะออกไปไหนก็ไม่ได้ คิดถึงเพื่อนคิดถึงโรงเรียนเล่นจนเบื่อแล้วล่ะ
อ้าวแล้วเธอสนใจอยากจะทำอะไรล่ะ
อืม แล้วในหมู่บ้านเรามีอะไรน่าสนใจล่ะ
ก็มีการทำประมง การทำปลาแห้ง แล้วก็การทำข้าวเกรียบ แล้วเธอสนใจอยากจะทำอะไรล่ะ
อืม ข้าวเกรียบก็น่าสนใจนะ ที่โรงเรียนก็เคยสอนนี่
เออ ใช่จริงด้วย แล้วเราจะไปเรียนที่ไหนดีล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นสบาริยะนี่ ที่บ้านเขาทำข้าวเกรียบขาย
จริงด้วย
สบาริยาสบาริยา
มานี่หน่อย เฮ้ว่าไงมีอะไรหรอ สบาริยาเราสองคนอยากทำข้าวเกรียบต้องทำยังไงบ้าง เท่าที่เราเห็นนะ มีปลา แป้ง เกลือแล้วก็น้ำ
หนึ่งปลา สองแป้ง สามเกลือ สี่น้ำ แล้วทำยังไงต่อละซอบาริยะ
เอาทุกอย่างมาผสมกันมั้ง ไม่รู้สิ ไปบ้านเราไหม ไปถามพ่อเรากัน
ไปกันเลยสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พ่อคะเพื่อนหนูอยากทำข้าวเกรียบค่ะพ่อ
อ่าได้เลยลูกพ่อกำลังทำงานอยู่อ่าพอดีนี่นี่พอพ่อจะทำอยู่ดิ มามามาเลยมาเลยมาเลย
แบะอันนี้ทำอะไรอยู่
อ่าไอ้นี่คือวิธีการแยกส่วนกระดูกกับเนื้อ อ่า
หนังปลาทำไมไม่เอาออกคะแบะแอ
อ่านี่ถ้าปลาทูนี่เราไม่เอาออกนะเพราะว่า หนังมันบาง บางถ้าเราเอาออกแล้วมันจะได้ รสรสมันไม่ไม่ไม่หวานเพราะว่าหนังปลานี่รสจะหวาน นะอ่าไม่ใช่เฉพาะเนื้ออย่างเดียวนี่หนังมัน
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับแบะแอ
อ่ามีส่วนผสมคือปลานะวัตถุดิบแล้วก็แป้งมัน นะแล้วก็มีเกลือแล้วก็น้ำตาล ไม่มีแล้ว
ทำยังไงต่อคะแบะแอ
อ่าแบะแอก็จะเอาปลามาชั่งกิโลก่อนเอาเนื้อปลาก่อน อ่าได้ได้ห้ากิโลห้ากิโลเราก็เทไปในกะละมัง
แล้วก็ผสมเข้าๆกันนะ ตอนนี้kena kisar
เดี๋ยวaku pun
ใส่เครื่อง
yo.
ใส่เครื่อง พอพอกิ มันนาเย
Kita nak
Bagi, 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 banyak dek.
jadi beg.
Bagi, bagi.
เดี๋ยวนะ
สองกิโลเข้าขีด Ha, bagi, bagi, bagi.
Dan kita nak ipik.
Apa ada?
หลังจากที่เราใส่เครื่องเสร็จแล้วเราก็มาปั้นนะให้นักเรียนปั้นเองฝึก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 นะแล้วจะเป็นสภาพอย่างนี้ ปูโป๊ะนี่สามารถทำได้หลายอย่าง ทำเป็นลูกชิ้นก็ได้ทำเป็นกูโป๊ะเล็กก็ได้ทำเป็นข้าวเกรียบแห้งก็ได้แล้วแต่ชอบ นะอ่าทำทำทำอ่าเนี่ย
ต้มกี่นาทีแล้วเบเอ
อ๋อสิบห้านาทีนะครับ หลังจากสิบห้านาทีแล้วก็ ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ใส่กูโป๊ะเราต้มประมาณสิบห้านาทีต้องจัดเวลาตลอด ถ้าต้มนานมันจะเหนียวถ้าต้มช้ามันจะแข็ง
เอ
อ่าเอาเอาเลยเอาเลยเออค่อยๆใส่ค่อยๆต่ำๆหน่อยต่ำๆหน่อยถ้าถ้าสูงมันกระเด็นน้ำขึ้นสูง โอ้กำลังได้ที่เลย อืม โอ้ ยังไง
Right now, lick it good, lick it just like you should. My neck, my back, lick my just like that.